หก ข้อเสียของการทำ ไอ เอฟ Intermittent Fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ไอ เอฟ มาจากคำว่า Intermittent Fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา เช่น สิบหก แปด หมายถึงเราอดอาหารต่อเนื่อง สิบหก ชั่วโมง และทานอาหารได้ แปด ชั่วโมง การทำ ไอ เอฟ สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดน้ำตาลในเลือดได้ แต่มีข้อเสีย หก ข้อที่ควรระวัง ข้อที่หนึ่งนะครับ จะมีผลต่อฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว เพราะว่าต้องอดอาหารต่อเนื่องถึง สิบหก ชั่วโมง นะ จะเกิดการกระเด้งกลับได้ในบางคน จะทำให้รู้สึกหิวและอยากกินเยอะกว่าเดิม ข้อที่สองนะครับ จะมีผลต่อฮอร์โมนความเครียด เพราะว่าบางคนเนี่ยทำ ไอ เอฟ โดยการอดอาหารมื้อเช้า จะยิ่งทำให้ภาวะต่อมหมวกไตล้ายิ่งแย่ลงกว่าเดิม ใครที่ยังไม่ได้ดู สาม อาการของภาวะต่อมหมวกไตล้า อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายหนัก เพราะว่าต้องใช้พลังงานและสารอาหารที่เต็มที่ ข้อที่สี่ คนที่อยากมีลูก คนท้อง หรือคนที่ให้นมลูกอยู่ ควรหลีกเลี่ยงการทำ ไอ เอฟ นะครับ ข้อที่ห้านะครับ จะไม่ได้ผลกับคนที่กินแคลอรี่มากเกินไปในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อดอาหาร ข้อที่หกนะครับ ทำต่อเนื่องได้ยาก เพราะว่าต้องอดอาหารเป็นช่วงเวลาติดต่อกันนานๆ ใครที่ทำ ไอ เอฟ แล้วมีปัญหา หมอจะทำวิดีโอโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี ที่สามารถที่จะทานได้ครบทั้งสามมื้อ โดยไม่ต้องอดอาหาร และสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ปลอดภัยกว่า รอติดตามวิดีโอถัดไปกันนะครับ ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอนะครับ หมอจะได้ทำวิดีโอที่จะแชร์ความรู้ต่อไปให้นะครับ ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ